บางใบใบมันมาก
สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ก็เก็บมะเขือ เราเก็บร่องฝั่งนั้นแล้วจ้ะ เหลือร่องอีกฝั่งนี่
นี่ปลูกข่าด้วยนางนี่
ปลูกข่าด้วย
มะเขือมดเอาข่า
จมูกหลายอย่างที่นี่ก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ <laughs> ตะกาตะกาม น้อยๆก็จะแก่แล้วมั้งเนี่ย
นั่งยองๆ
เอาละน้องมันออกมาแล้ว ตกตะกร้าซะ
ตรงนี้ยังสมบูรณ์ ไม่มีแล้วแถบนี้
ไม่ได้รดวันหนึ่งไปแห้งเนาะ มันร้อนโพด
อากาศมันร้อน
ร้านแม่เปิดแล้วไม่นั่งทำรุ่นเลย
แผนกตัดแต่งกิ่งไปพร้อมจ้ะ
ไม่มีเวลามาแต่งเก็บด้วยแต่งด้วย ท่านี้มันก็สายดิท่าน โมงมาดูนี่
ข้างบนน่ะไหม
ไหน มองไม่เห็น
ใบหลายเห็น มองไม่เห็น สองแถวได้นิดเดียวจ้ะ เพราะว่าต้นเขายังน้อยอยู่เลยเนาะ คลิปนี้ก็ขอลากันแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ สั่งได้ด้วยจ้า วันนี้ มะเขืองามๆ เอ้ย ถั่วปลี 10 บาท
10 บาท
มะเขืองามๆจ้า ตลาดนัด
10 บาท ถ้าหน้านั้นเห็นหน้าก็เอาเด้ หน้าอะไรเนาะ แม่ดำน่ะ แกชอบตำส้ม
ได้ตะกร้าหนึ่ง ใหญ่ๆจ้ะ